ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ออโก้ก กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวิดีโอนะครับเนาะวันนี้ก็ ของดไลฟ์สดสักวันละกันนะครับผมเนื่องจากตอนเย็นติดธุระนะครับอ่ะแต่ก็วันนี้มารูปแบบวิดีโอแล้วกันนะครับ วันนี้มีฮานอยแล้วก็มีลาวพัฒนานะครับผม ฮานอยหกไม่นำงามฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ห้า หก ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก สี่ หก เจ็ด สี่ เจ็ด สามตัวเจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก สี่ สี่ ห้า หก รูดวิ่งสี่กับห้า นะครับเม็ดเดียวห้า หกอ่ะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้เป็นวันพุธเนาะนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้ฮานอยออโก้หนักวันนี้คือหนักให้เลยวันนี้คือหนักห้าแล้วกันนะครับ ถ้าพี่น้องชอบอ่างบน้อยๆหรือว่า อ่าชอบเน้นๆคือลูดห้าเน้นห้า เลขไหลก็คือห้านะครับวันนี้ออโก้ชอบห้าเป็นการส่วนตัว นะครับจะห้าอะไรก็ได้ขอให้มีห้าแล้วกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้หลักสูตรเรามาตกห้าหมดเลย นะครับ ถ้าเลขไหลมันก็จะเป็นสี่กับห้าเนาะอ่านะครับผมแน่นอนวันพุธเลขห้ามันวิ่งแรงนะครับเมื่อวานนี้เลขห้าหลบนะครับ แล้ววันพุธมันวิ่งห้าวิ่งหก นะครับมันก็เลยได้ห้าหกเม็ดเดียวอ่าห้าสี่ก็สวยเมื่อวานนี้สี่ก็ค่อนข้างหลบนะครับเจ็ดก็ค่อนข้างหลบ วันนี้หกเม็ดมองยังไงก็แตก นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันนี้มองยังไงก็หกเม็ดแตกนะครับแต่ก็ไปกลับบนล่างนะครับผมออโก้มองว่าวันนี้มันสวยนะครับเพราะว่าหลักลูดวิ่ง มันชนกันเองตามธรรมชาตินะครับเลยมองว่าหกเม็ด โอกาสแตกสูงประมาณสัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับผมความมั่นใจคือจะมา หกเม็ดนี้แหละนะครับแต่ก็ไปกลับบนล่างนะครับผม ออโก้ยังมองว่ามันสวยนะครับพี่น้องชอบจัดนะครับผมไม่ชอบมองข้ามมันไปได้เลยนะครับ แต่ออโก้ยังมั่นใจว่ามานะครับถ้ามาก็ดีจะด้วยละกันนะครับแต่ถ้ายังมาก็ ขอต้องขออภัยละกันนะครับผมแน่นอนสไตล์ออโก้นะครับการันตีฟันธงเด็ดขาด นะครับผมเข้าเข้าไปเลย นะครับหลุดก็หลุดไปเลยอ่าออโก้สไตล์เด็ดขาดนะครับผม คือออโก้ฟันหวยนี่คือโชะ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 เลยนะครับอ่า นะครับผมไม่มีกั๊กนะครับชอบก็ใส่ไปเลยดังๆนะครับผมเนาะ โดยเฉพาะเม็ดห้าหกห้าสี่ห้าเจ็ดนี่สวยมากนะครับอ่า เน้นๆเลยสามเม็ดห้าหกห้าสี่ห้าเจ็ดอ่านะครับผม แต่ว่าหกเจ็ดวันนี้ก็ยังน่ามาเหมือนกันนะครับอ่าหกเจ็ด มันมันก็ออกวันพุธดีเหมือนกันนะครับอ่าหกเจ็ด ห้าหกห้าสี่ห้าเจ็ดมันเอาจริงผมนี้มันสวยมากนะครับ แต่ถ้าหลักรูดวิ่งนะครับท่านที่ชอบสองเด้งสามเด้งนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจรูดสี่รูดห้าฮานอยพิเศษรูดสี่รูดห้าฮานอยปกติรูดห้ารูดเจ็ดฮานอย วี ไอ พี รูดห้ารูดหก นะครับเห็นไหมครับมันมีห้าทุกนอยนะครับผม ออโก้ไม่ได้ปรับไม่ได้แต่งมันเลยนะครับซึ่งมันได้สูตรตามธรรมชาติมาเลยมันคือมันมันมันหนักกว่าที่ห้าวันนี้นะครับผมเนาะถึงบอกว่าชอบห้านะครับอ่า คือถ้ารูดคือรูดห้าไปเลยไม่เดียวนะครับในบรรดาสี่นอยนี้ยังมองว่าอย่างต่ำต้องมาสองนอยสำหรับเลขห้านะครับอ่าสำหรับสายรูดเนาะนะครับผม อีกหนึ่งรอบนะครับฮานอยเฉพาะกิจรูดสี่รูดห้าฮานอยปกติเออฮานอยพิเศษ ฮานอยเฉพาะกิจรูดสี่รูดห้าฮานอยพิเศษรูดสี่รูดห้าฮานอยปกติรูดห้ารูดเจ็ดฮานอย วี ไอ พี รูดห้ารูดหกนะครับมันได้ห้าถูกทุกนอยนะครับผมออโก้เลยมองว่ามันสวยนะครับอ่ายังต่ำมันต้องมาสองนอยแน่นอนไม่รู้จะเป็นห้าอะไรบ้างนะครับอ่า แต่ออโก้ก็ยังชอบห้าหก ห้าสี่ ห้าเจ็ดจับวินนะครับนั่นก็คือสี่ ห้า หก เจ็ดเนาะนะครับผม ถ้าเป็นสูตรนอยปกตินะครับเมื่อวานนี้ของเรามันหก เจ็ดใช่ไหมครับมันมาหกบนหกล่างวันนี้มันก็ยังอยู่คงเดิมนั่นก็คือห้า หก เจ็ดเมื่อวานนี้มันมาหกแล้วใช่ไหมครับผมมันมาหกหกล่างวันนี้ก็เลยเลือกห้ากับเจ็ดเนาะไม่มีอะไรเยอะสำหรับหลักรุ่นในการเลือกนอยปกตินะครับอ่า นะครับผมก็มีประมาณนี้แหละสำหรับฮานอยนะครับอ่าเนาะชอบจัดนะครับไม่ชอบมองข้ามได้เลยนะครับผมแต่เอาก็ชอบมากนะครับอ่า ต่อไปจะเป็นพระเอกของรายการนะครับอ่านะครับผมมาแล้วจ้ะ พระเอกของรายการนะครับอ่าลาวพัฒนานะครับแน่นอนว่าวันจันทร์ของเราแตกสามตัวโต๊ดหกเจ็ดเจ็ดมันออกเจ็ดหกเจ็ดแตกหกเจ็ดเพชรเดียวแตกรูดเจ็ดรูดหกสามเด้งนะครับ ส่วนวันนี้ออโก้มาสี่กับเก้านะครับเด่นสี่รองเก้านะหนึ่งสี่สองสี่เจ็ดสี่นะครับอ่าหนึ่งสี่สองสี่เจ็ดสี่ เก้าหนึ่งเก้าสองเจ็ดเก้าสามตัวเจ็ดหนึ่งสี่เก้าสองสี่สี่เจ็ดเก้าเม็ดเดียวสองสี่นะครับอ่ะ อันนี้คือลาวพัฒนานะครับ ก็แน่นอนสูตรเดิมตามเอ็กต้านะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เลขเจ็ดมันก็อาจจะคงอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่าก็เลยเอาเจ็ดเข้ามาจับ นะครับผมอ่านะครับ เลขสี่อ่านะครับเลขสี่เก้ามันก็ยังมีติดที่เอ็กต้าอยู่นะครับแน่นอนว่าเลขเก้าช่วงนี้มันวิ่งแรงวันพุธ นะครับ อ่าก็เลยเอาเก้าไปลองไว้ก่อนแต่ถามว่าวันนี้ชอบอะไรชอบสี่นะครับผมเด่นสี่เลยลองเก้า นะครับเนาะ เม็ดเดียวสองสี่นะครับจับตรงตามแผลเลยนะครับแน่นอนเลยว่าวันจันทร์เลขสองมันได้มาใช่ไหมครับอ่า วันพุธมันก็เสียบดีสำหรับเลขสองก็จับตรงๆเลยสองสี่หรือว่าเก้าสองใช่ไหมครับอ่ะ นะครับผมของอโก้จับหวยนี่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนจับตรงๆตรงๆเลยนะครับไม่มีอ้อมนะครับผมอ่า วันนี้เจ็ดก็จับเจ็ดนะครับแล้วอ่าแล้วเลขสองไม่ดีวันพุธแล้วก็จับสองนะครับอ่าเลขหนึ่งมันหลบไปสองสามงวดแล้วก็จับหนึ่งนะครับอ่า มีแค่นี้เลยในการจับหวยของอโก้นะครับอ่า พี่น้องชอบก็จัดนะครับผมไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะอ่าอโก้ชอบสองสี่สี่สองนะครับ อโก้มองว่ามันสวยอ่า นะครับผมก็หวังว่ามันจะมาเหมือนวันจันทร์ละกันนะครับเนาะเม็ดเดียวสองสี่นะครับ ออโก้จะไม่อธิบายเยอะสำหรับลาวพัฒนานะครับผมอ่าพี่น้องชอบก็จัดเลยนะครับผมไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับหาลาวพัฒนานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับมีประมาณนี้ข้อมูลนะครับผมอ่า นะครับนอยเด่นห้าลาวเด่นสี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ออโก้ติดธุระช่วงเย็นนะครับไม่ว่างนะครับผมก็เลยทำคลิปเนาะอาจจะไม่ได้วันนี้คือ ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับก็เลยทำคลิปแทนนะครับผมช่วงนี้ออโก้ก็ยุ่งๆยากๆนะครับผมกับงานขาวดำนะครับเนื่องจากทวดออโก้เสียออโก้ก็เลยยุ่งยากนิดนึงนะครับ หวยหุ้นยังเป็นยังเป็น เจ๊ตู่ทำแทนนะครับผมเนาะแต่ออโก้ก็ยังก็ยังจะให้เลขชุดหรือว่าเลขเด่นของวันวันพุธให้เลขเด่นทุกวันนะครับผมแล้วก็ยังยังทำฮานอยแล้วก็ลาวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนหุ้นพี่น้องก็ตามเจ๊ตู่ก่อนเนาะสำหรับกลุ่มไลน์นะครับผมแต่เราก็ยังคงไว้อยู่คือ นอยกับลาวนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากเข้า กลุ่มไลน์นะครับพี่น้องก็สแกน คิว อาร์ Code เดี๋ยวโค้ดดึงเข้ากลุ่ม นะครับผมก็เข้าฟรีนะครับ กลุ่มออโก้คือไม่มีคิดเงินนะครับผมดึงเข้าด้วยใจล้วนๆนะครับตามนี้แหละเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากดูหวยหุ้นนะครับผมหรือว่าอยากดูเลขเด่นของออโก้คือเลขกำลังวันมันค่อนข้างปังทั้งวันนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นเลขชุดปังมากนะครับผมอ่า ใครอยากดูเลขชุดก็ไปดูในกลุ่มไลน์นะครับ หรือว่า เลขเด่นเนาะอ่ามันจะเป็นทางเลือกให้พี่น้องว่าพี่น้องชอบหรือไม่ชอบนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ คำพูดคำไหนที่ไม่ถูกใจพี่น้องออโก้ก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะครับผมออโก้อาจจะโม้บ้างคุยบ้างไม่ชัดบ้างรั่วบ้างอ่าเอาฮาบ้างเอามีมบ้างเอาคอนเทนต์บ้างก็แล้วแต่นะครับผมอ่าแต่แนวทางไม่เคยทำเล่น นะครับแนวทางเอาจริงตลอดแล้วก็ปังแน่นอนนะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเนาะอ่า สำหรับวันนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีชัยละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าเป็นลาวนะครับผมจะไปทางไหนก็ขอให้ปังเนาะ นะครับผมก็ขอให้โชคดีมีชัยละกันนะครับลูดเจาะเด่นเน้นวินอ่าขอให้ปังละกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอ่า ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้โอโก้ด้วยนะครับถ้ามันปัง ก็ขอหัวใจรัวๆขอใจสวยๆใต้คอมเมนต์นะครับผมเนาะเพื่อเพื่อเอาโก้จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับผมหรือว่าไลฟ์สดเนาะนะครับถ้าพี่น้องยัง สนับสนุนอโก้อยู่อโก้ก็มีกำลังใจทำให้พี่น้องนะครับผมแน่นอนเราจะปังยาวแน่นอนนะครับอ่าสิ่งที่ดีที่สุดคือกำลังใจนะครับผม แนวทางมันก็อาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างนะครับอ่า ถ้าวันไหนเอาก็เอาก็เอาหนักเหมือนกันเห็นไหมครับอ่าวันไหนเอาก็เอาหนักเลยวันไหนหลุดก็หลุดก็เป็นเป็นธรรมชาติเนาะนะครับผมก็หวังว่าพี่น้องจะ อ่าไม่อ่า กดเครื่องของคนละกันเวลาที่มันหลุดนะครับอ่ามันก็อาจจะมีพลาดบ้างหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะ แต่ถ้าออโก้มั่นใจคือใส่ไปเลยเด็ดขาดนะครับผมเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับผมเนาะอ่าแล้วเจอกันใหม่วันหน้านะครับผมพรุ่งนี้แหละนะครับผมเนาะ วันนี้ก็มีประมาณนี้ขอให้ปังแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณมากที่พี่น้องที่เข้ามาดูนะครับผมขอให้ปังเนาะไปแล้วผมสวัสดีครับ